玩的开心哦。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BMG วันนี้เราก็จะมารีวิวเกม xshot นะ xshot จีน ของจีนนะคะก็จะมาแนะนำอะไรกันนิดหน่อยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับก็ของที่จีนแจกเนี่ยโอ้โหแจกกันหน่ำจริงๆครับแจก แจกแจกแจกของนี่ผมก็แจกเยอะไปนิดนึงนะฮะแล้วแจกของแต่ละอย่างดูด้วยนะฮะโอ้โห ผมอยากจะบอกจีนเลยนะว่าผมผมอยากจะบอกจีนเลยนะว่าให้แจกเล็กๆน้อยๆนะครับก็โอ้โหถ้าแจกกันหน่ำอย่างนี้ก็คงไม่ได้นะครับก็โอเคครับต่อไปมาที่โกดังสินค้ากันนิดหนึ่งเอ้ยเอ้ยลืมครับมันยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับต้องมาดูที่ท่าเต้นครับโอ้โห โอ้โหท่าเต้นหนักมากนะคือท่าเต้นกำนำสไตล์นะฮะแล้วแจกที่ชุบชีวิตเบียร์อีกนะฮะเออแจกนิดน้อยหน่อย นะครับแจกหลายอย่างจริงอ่าที่เขาแจก นะครับ แต่ละอย่างมากโอเคต่อไปมันที่ร้านค้านะฮะ โอ้ยเหี้ย นี่คือร้านค้าฮะก็จะขายก็ ถามว่าถูกไหมก็ถูกนะและดูเงินที่มันให้มานะเป็นโห สามแสนนะแล้วตัวนี่โอ้โหแพงไปนิดนึงนะฮะ ช่วย ช่วยลด ไอ พี ให้น้อยหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยลดราคาตรงนี้ให้ เล็กลงนะฮะโอ้โหโอ้โหนี่ นี่ถือว่าแพงไปนะครับก็สำหรับคนที่อยากมาเล่น xshot จีนผมว่าเล่นของไทยดีกว่าอีกฮะโอ้โหจีนแพงแพงนะครับ นะแต่ก็หนุกนะแต่จีนโอเค โอเค ผมขอจบการรีวิวร้านค้าเท่านี้แล้วกันโอเคต่อไปที่บอทเลย นี่ครับนี่ด่านนะครับเป็นด่านใหม่ที่ผมชอบมากเลยแต่ผมยังไม่ได้เล่นนะผมดูคลิปโอเค
大家好，我是金莎，欢迎大家来到M A T，希望你在这里玩的开心哦。
ต่อไปมาดูที่ เอ แอล นิดนึงนะ เดี๋ยวผมสร้างห้องอ่ะ นี่ครับ นี่ครับของจีนถามว่าผมอ่านออกไหมตอบเลยนะว่าอ่านออกก็จริงแต่อ่านออกไม่มากนะ อ่านออกแต่อ่านออกไม่หมดหรอกครับอ่านออกนิดหน่อย นะเพราะว่าถ้าผมอ่านออกหมดนี้ผมไปจีนแล้วล่ะ นะฮะ อ่านออกไม่หมดนะเพราะว่าบางคำก็เป็นอันนั้นนะโอเค โอเคก็เลือกปืนนะครับเลือกปืนเลย
这就是我们一直等待的对手。
ส่วน ส่วน ส่วนสำหรับคนที่อยากเล่น xshot เดี๋ยวผมให้เว็บนะสำหรับคนไทยไว้ให้ส่วนจีนก็ไปหาหากันไว้เองนะฮะ เดี๋ยวผมให้เว็บสำหรับคนไทยไว้ให้แล้วกัน หุ่นหุ่นฮะตายยากมากเลยจริงๆครับ แล้วก็ และ และท่านผู้ชมดูซ้ายมือตรงกลางนะแล้วมันจะเขียนว่า V นะฮะนั่นก็คือเป็นการเต้นเพิ่มเลือดนะคือมันจะมีอะไรบอกนิดนึงนะ โอเคแล้วดูการแจกของมัน Desert Eagle ฮะโอ้โหผมชอบมากเลยจริง โอ้โห นี่ครับ พอนี่ครับ พอเต้นปุ๊บมันก็จะมีเสียงดนตรีการอัปเดตใหม่นะครับ อันนี้ไม่ได้รีวิวอะไรคร่าวๆแล้วหุ่นนะแล้วหุ่นแล้วหุ่นตายยากขึ้นนะฮะ ผมมีอย่างหนึ่งที่อยากรีวิวก็คือด่านมอมมี่นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นด่านมอมมี่ผมก็เลยไม่สามารถรีวิวได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนชอบเล่นหุ่นเหล็กนะผมก็ ผมก็ทำไงได้ฮะตอนนี้ก็ ไม่สามารถรีวิวมอมมี่ได้ก็ ก็เสียใจกับคนที่อยากดูมอมมี่นะ มอม มอมมี่ของจีนก็จะเป็นแบบว่าก็จะเป็นแบบว่ามีหูยาวๆฮะบอกไม่ถูกฮะก็เป็นฟาโรห์ที่เหมือนจีนขึ้นส่วน ส่วน ส่วนมอมมี่ ส่วนมอมมี่ธรรมดาก็จะปรับให้เป็นไม่มีเล็บนะฮะแล้วก็จะปรับให้ผ้านี่ออกซีดๆนิดนึงนะฮะแล้วแล้วก็จะปิดหมดเลยนะครับ นะครับส่วนอยากคนที่อยากเล่นก็ไปหาหากันเล่นนะฮะ ส่วนเว็บเดี๋ยวผมให้ไปเลยสำหรับของไทยครับด้านล่างแน่นอน โอเคส่วนวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียง เท่านี้ ขอจบการรีวิวเพียงนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ